Oh yeah. Take you like a pill.
สวัสดีครับผมโอคามิและนี่คือเกม Titanfall 2 นะครับ เรามาอยู่กันในโหมดออนไลน์นั่นเอง มา คลิปนี้ผมอาจจะไม่ตัดเลยแม้แต่นิดเดียว เราจะมาอ้วกแตกด้วยกัน <laughs> ผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมน่าจะเก่งที่สุดแล้วนะ ในตอนเนี้ย ในเกมออนไลน์ ผมให้ดูสถิติคร่าวๆก่อนแล้วกัน นี่เล่น 72 ครั้ง MVP 17 ครั้ง top 3 41 ครั้งก็ถือว่าเยอะนะ ดูนี่สิสถิติโง่ๆ เอ้ย มาละ มา โอ้ด่านนี้ เสริมความรู้นิดนึงเผื่อใครไม่รู้ Titanfall 2 เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่ของเกม Apex เลยก็ว่าได้ นั่นแหละความรู้ที่พวกคุณจะได้ แค่นั้นแหละ <laughs> มาแล้ว ดังไปไหม เสียงดังไปไหม
まだまだ、まだまだ、
What the
まだまだ。
เชี่ยอะไรวะ ตายตายตาย มามามา เดี๋ยว กดผิด ปรับเมาส์ไว้ โอเค ได้ละ อ้วกแตกแน่มึง <laughs> ไหนดูสิ นี่แหละ เหลี่ยมซิก ที่ติดเหลี่ยมซิกมาจากใครวะเนี่ย ใช่ มันมีบอทด้วย เกมนี้มีบอทนะจ๊ะ แต่บอทก็ฆ่าคุณได้เหมือนกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว แวบ วิ่งต่อยหน้าแม่ง ใครขึ้นมาวะ เฮ้ย เสียงจากไหน ไม่รู้ ผ่านไปก่อน No potato shoot ไอ้สัส โอเค มามามา โมโมโม อะไรนะ เดี๋ยว เขายิงกันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย ปั๊บหลบได้อยู่ไหน ไหน ไปไหนแล้ววะ เย้ย อย่าให้มันต่อยสวย เอาละ นี่คือ aimbot ที่ถูกกฎหมายนะจ๊ะ ปืนนี้เป็นปืน aimbot เลยก็ว่าได้ มันจะล็อกเป้าให้เราอัตโนมัติ เย้ยเย้ยใครยิงใคร ใคร ใครยิงวะอ้าวอยู่นี่ ต่อยเลย เปลือง กระสุน
That pilot is not going to be pleased.
ต่อยเอาต่อยเอาเนี่ยเห็นไหม มันจะมีเส้นบอก ถ้าเผื่อเส้นเป็นสีแดงแสดงว่าเรายิงครั้งเดียวมันจะตาย เย้ย อะไรอะไร <laughs> ตายอีกแล้ว โน่ปืน aimbot ไม่ได้ใช้เลย ไว้รอบหน้าเลย พุ่งไป โดดขึ้นจ้าเอ๋ ไม่ตาย เข้าไปซ้ำเย้ยเย้ยมีคนยิงหลัง ฮะบอส ยิงเก็บแต้ม โอ เค
Your Titan is almost available.
อีก 20% ไททันเราจะมาแล้ว เขายิงกันอยู่ไหนวะเนี่ย ไหนดูสิ เจอ สองตัวสองตัวถอยก่อนถอยก่อน โปเตโต้ชุด มันอยู่ไหนวะโอ้โหโดนต่อย โน่ แย่ แต่ก็ว่าแหละ ไพลอตเกมนี้หมัดหนักมากเลย สวยขอบใจสำหรับดาวกระจาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรแป๊บๆต่อย
Pilot, your Titan is standing by.
ไททันมาแล้ว
Stand by for Titan.
save ตัวเองให้ดี จ๊ะเอ๋ มา
Your increased considerably.
นี่คือไททันของ
This is of immense value for my work.
ผม ดูสิ ตาย
Your moves are greatly evolving, pilot.
อะไรใครยิงเอ้ยใครยิงมา มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ต่อยเอาต่อยไม่โดนอีก ยิง missile ใส่ไม่โดนอีก ปล่อยมันไปแล้วกัน เดี๋ยวทะลึ่งละทะลึ่งละ โอ้ยตายตายกูจะตายเพราะไพลอตตัวเดียวนี่แหละดูจากสภาพแล้ว ออกจากตรงนี้ หลืบมันเยอะ
Impressive. You are dominating that pilot.
เดี๋ยวนะเริ่มรำคาญตัวนี้ละสักหน่อยสิ ขึ้นไปล้วงมันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันถอดแบตมันถอดแบต มันมาถอดแบตไททันหรอ
I am switching to manual. Pilot link active.
ในแผนที่มันบอกว่า อีแจ็คอีแจ็ค เจอเกือบ บ้าตายอยู่ดี โอเคปะ ตามผลงานหน่อยก็ดี การยิงบอทมันจะทำให้เราเรียกไททันได้ เร็วขึ้น บอทก็มีประโยชน์นะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหต่อยไม่ทัน เกิดละ มีคนยิงหลังเรา รู้สึกนะ อ๋อบอท
Pilot, you almost have your Titan. Continue to fight.
อีก1%ไททันเข้า มีพวกมันด้วย
Ready. Stand by for Titan.
ไว้หลบไว้หลบไว้รอไททันตัวเอง ใครยิงอะไรเราวะ มาละไททัน
My systems are yours. Warning, enemy pilot attacking. Enemy Titan eliminated.
เมื่อกี้ใครยิงกูเนี่ย ยิงบอทก่อนแล้วกัน
We are quite far ahead, mercenary.
เก่งแต่ กับบอทนี่แหละ เกาะเข้าไปตายสวย
Eliminated.
ให้แล้ว นั่นแหละสวย
Destroyed. Warning, enemy pilot attacking.
อยู่บนตึกอยู่บนตึกบนสุดเลย อยู่ในนี้ก็มีนี่วะ อ้าวตายด้วย
Are dominating.
Warning, enemy pilot attacking.
เฮ้ยมันเยอะจังวะในตึกเนี่ย นี่คืออะไรอ๋อของเพื่อนเรา จริงๆอ่ะฝั่งเราได้เปรียบมากเลย ดูจากแต้มมานะ ที่มันหายไปไหนหมดวะเนี่ย
Warning, hostile pilot on hull.
เปิดควัน มันมาถอดแบตละ ตาย
Hostile pilot KIA.
<laughs>
Warning, multiple enemy pilots attacking.
เอ้ยต่อยไม่ทัน หลบ
Domination.
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆ
Enemy pilot attacking.
ตาม ไปไหนไปไหนไปไหน หามันให้เจอ ไหนหรอวะ
I am targeting light infantry.
เมื่อกี้มันไปไหนวะ เห็นอยู่แป๊บๆไม่เป็นไร เข้าเลย
Pilot on board, ready to uphold the mission.
เดี๋ยวโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อกมาจากไหนวะ โดดขึ้นไปล้วงเลย อยู่ไหนเอ่ยสวัสดีจ้า หืม มันเนียนอะไรแถวนี้ลูก
Pilot mode online. It is good to see you again.
เอ๊ะ เหมือนเขาไม่สู้ นะตานี้ อุ้ยเต็มเลย ไอตัวนี้อันตรายกับไททันมากเลย
Warning, hull is taking excessive damage.
มันแรง ดีลูก
That pilot is not going to be pleased.
อยู่ไหน อยู่ไหนเยอะ ออกมาโมโมโม โอ้ยไททันเขามา 5 ตัวเลยว่ะ
Damage. Cover.
แย่ละ
Pilot, multiple Titans are attacking. I suggest defensive maneuvers.
เฮ้ยอันตรายอยู่ใกล้ไม่ได้ ต้องถอยต้องถอย ขอเหยียบหน่อย ขึ้น eject ละ เดี๋ยวอะไรเนี่ยเย้ยตัวนี้ก็ไม่เอา ไททันมันเหลือ4 ตัว เราก็4 ตัว ถ้าเข้าเหรอวะ
We are winning considerably. This is of immense value to my work.
ถล่มอัด เข้าไปอัดเข้าไป สวย
Enemy Titan down.
เดี๋ยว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 
Target eliminated.
โอเค ไป
Well done.
คือถ้าเผื่อหลอดเราเป็นรูปคำเตือนอย่างเงี้ยอยู่ด้านบนเนี่ยห้ามไพลอตกระโดดขึ้นหัวเราเด็ดขาดแม้เราจะตายเลย ไพลอตพวกเนี้ยมันผิว
Eject immediately.
โดดลงปกติเนี่ย
Guard mode activated. Protocol 3.
เราน่าจะยิงบอทพวก
Opponents are giving up. Good work, team.
เราน่า จะได้ยิงพวกบอทอัน
The IMC will be quite pleased.
นั้นช่วยเพื่อน บอท ทีมนี้มันเป็นไรวะเนี่ย ทำไมเล่นกันแปลกๆ ได้ผิด7ตัวเลยแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวล็อกเป้าสีแดง โอเคเรียบร้อยตายเลย นัดเดียวก็แห้งได้ ไหนดูสิ อยู่บนหัวกูนี่วะ ตายละ มา เริ่มละ เริ่มปวดหัวละ ก็
Very aggressive. Now end it.
ถอดแบตมันออกมา
Stand by for Titanfall.
ถอดแบตซ้ำ ระเบิดลูกหนึ่ง เย้ยเย้ยตายตายกูตายโอ้ยโอ้ยรอดเฉย ไททันระเบิดรอด วู้ ก็ ดีอยู่
まだまだ。
ตกใจ กูตกใจมึงตั้งแต่เริ่มยันจบอะ